อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำใส่แบบใส่ก้านนะคะ ลวดอันนี้จะใช้เส้นใหญ่นิดนึง ใหญ่แล้วก็แข็งด้วย เพราะว่า ดอกดาวเรืองอ่ะ มันจะมีน้ำหนักเยอะนะคะ ใช้ลวดเส้นเล็กไม่ได้ ส่วนความยาวนะคะ เอาตามที่เราต้องการได้เลยนะ ตัวดอกที่บานแล้วเนี่ยก็จะใช้ลวดเส้นใหญ่ หรือจะใช้เส้นเล็กก็ได้ แต่ว่าจะใช้ทบกันสัก4เส้นอะไรแบบนี้ แต่นี้ก็เพิ่นว่ามีลวดเส้นใหญ่ก็ใช้เส้นใหญ่ดีกว่า ความยาวนะคะ เอาตามที่เราต้องการได้เลยความยาวนะ อันนี้จะดัดนิดนึงเพราะว่ามันแข็ง ใช้ตัวนี้ช่วย เสร็จแล้วตรงนี้แตะกาวนะคะ แล้วก็ใช้ไหมอ่ะพันทำไม พันเพื่อไม่ให้มันลื่นนะคะ ตอนที่เราไป ม้วน ตัวดอกอ่ะ มันจะได้ไม่หลุด มันก็จะได้ช่วยกันยึดนะคะ ตรงนี้แตกกาวเลย แล้วเราก็ม้วน เดี๋ยวนะให้ช่วงระยะแรกอ่ะมันติดกาวดีก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุด ให้ช่วงแรกติดกาวดีก่อน แล้วเราก็ค่อยๆไล่ติดกาวไป ครบรอบแล้ว เรามาดูความเรียบร้อยตรงนี้ มันเป็นช่วงที่สุดท้ายที่มันมาทับกันติด เสร็จแล้วเราจะพันก้านนะ แตะกาวไปที่ลวด เราจะพันกาว พันก้านนะคะ พันแค่รอบเดียว เพราะว่ารอบที่สองอ่ะเราจะไปพันเวลาที่เรา เอาดอกตูมแล้วก็ก้านใบมาติด ตัวใบนะคะมาติด อันนั้นเราจะพันรอบที่สอง เสร็จแล้ว แตะกาวแล้วก็ ป้ายแบบนี้ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ดอกดาวเรืองแบบใส่ก้านนะ ยังไงก็ติดตามคลิปต่อๆไปนะคะว่า จะมาสอนอะไรอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจให้ครูด้วยนะ